ก็ชุบเนี่ยชุบแบบผอแม็กนี่ไงมาแล้วเนี่ย
ครับว่าไง
ตาแก่เคลียร์บินให้หน่อยเขาเนี่ยเขาให้มาดำเนินการอะไรเนี่ย
พอดีเนี่ยครับมีประชาชนมาแจ้ง
อ๋อผมใส่
ไม่ต้องประชาชนผมเนี่ยแหละมาแจ้ง
มันบอกว่า
ผมใส่บินผิด
แล้วทำยังไง
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ลุงเขาจะเก็บตังค์ผม
เก็บตังค์มึงเรื่องอะไร
ไม่รู้เขาบอกค่าเข้าหมออะ
มึงก็ไปคุยกับเขาดิกูไม่รู้มึงไปคุยกับเขาดิมันมีค่า
ลุงเขาไปคุยกับเขาดิ
กูคุยได้ที่ไหนล่ะไอ้สัตว์
เขาเป็นผู้ชาย
ใช่เหรอมึงไปเรียกมาดิ
เออเขาเลยใส่ตัวผู้หญิงเฉย
มึงไปเรียกมาดิ
มีคนไอ้คนเสื้อเหลืองผู้หญิงแดงนั่นเป็นผู้ชาย
เออมึงก็ไปจ่ายตังค์เขาดิเขาจ่ายตังค์ให้
ไอ้หนุ่มมานี่หน่อยมานี่หน่อยเสื้อฟ้า
ไม่เราราคาเองอะถ้าเท่าไหร่ราคาเองเท่าไหร่ราคาเองเท่าไหร่
มาดิ มาเร็ว
ผมซื้อมา20,000เฮ้ย20,000ก็ไม่แพงนะวาเวเล่อะ แพงเหรอ
แต่เขาน่าจะกลัวลุงเขารู้แล้วผมทำไงครับลุง
มึงก็ไปเป็นหมอไงเขาให้มึงเป็นหมอไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่เขาให้ผมเป็นหมอแต่เขาบอกว่าจ่ายตังค์100,000
เอาตังค์ไป
ได้ครับลุงผมเลข330ครับ
เงินสดให้ไปแล้ว
ลุงได้
แต่ปัญหาคือเอ็มไม่บีว่ะ ต้องให้คนดึงให้อ่ะ เอ็มไม่มีขาดเยอะเลยอ่ะ22U เลยเหรอโหที่เขาขายตัวเป็นแสนไม่ใช่หรอเองขาย20,000เจ้าอื่นมันมีถูกกว่านี้ด้วยเหรอเจ้าอื่นอ่ะ อ๋อ22 WC อ๋อ22 WC อ๋อ WC เองอ๋อแค่ WC 22U เนี่ยเขามี 22U ไอ้เหี้ยขาย20,000เอานะพี่เอานะ20,000อ่ะพี่เอา เนี่ยเขามี เปิดไอ้เหี้ย20,000เปิดการไม่ได้ไอ้เหี้ยอะไรกูมาซื้อน้องมันดีกว่าไอ้สารเอา20,000กูเอา เอา20,000อ่ะ ให้พี่ได้ไหมล่ะแค่นั้นแหละ ให้พี่ได้ไหม เอามีคนมาขายเหรอ20,000เหรอ เอาดิ
ลุงเขาเรียกลุงไปแล้วสอนอครับลุง
เรียกกูไปทำอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะอ๋อเขาเรียกลุง
ป่ะ
ครับ ครับไปได้ครับลุง
ไป
ได้ครับ
ไปเต๋
นี่นะ ผมเองลุงผมเป็นหมอผมเป็นหมอผมทุกอย่างทุกอย่าง
มึงได้หมอยัง
ลุงเป็นหมอเหรอ
มึงไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยบอล ไปเอารถดีกว่าไปเอารถไปเอารถดีกว่าไปเอารถดีกว่านู่นนู่นนู่น
ลุงเป็นหมอเหรอ อ๋อพ่อผมครับลุง
ไปเอารถดีกว่า ไอบอลเบเบเด้มันขายกันเท่าไหร่อ่ะ
ปีไหนครับ
22 ยู เห็นเขาบอกว่าขาย20,000นะ
อืม ถ้ามีคนขายก็อาจจะเป็นไปได้นะลุง เฮ้ยได้นะ มันมีหลายตัว
เฮ้ย กูต้องไปเข้าเวรก่อนนะเด้ไอเอาฮอไปกันนะไอ้เยติมันไม่นี่
มันมีห้าตัวลุงผมว่าอาจจะเป็นไปได้แล้ว20,000ตัวแรกมันแสนเดียวเอง อืมเป็นไปได้
มึงติดต่อใครได้อ่ะ20,000
อ่ะเดี๋ยวผมถามพ่อค้าให้
อ่า
อาจจะประมาณ20,000ถึง25,000เป็นไปได้แต่มันเก่งจริงมันยืนได้ทุกตำแหน่งเลยถ้าปี22มัน stat 125
แล้วไปยืมรถหมอดีกว่า
แต่ลุงจะเอา M จากไหนไปซื้อมันน่ะ
เดี๋ยวหาเอา
5 ล้านล้านแล้วลุง
เติมได้ไปมาเอาคันนี้ บอลมาเร็ว
ก็ชุบเนี่ยชุบแบบผอแม็กนี่ไงมาแล้วเนี่ย
ครับว่าไง
ตะแก ตะแกเคลียร์บิลให้หน่อยเขาเนี่ยเขาให้มาดำเนินการอะไรเนี่ย
พอดีเนี่ยครับมีประชาชนมาแจ้งว่า
อ๋อผมใส่
ไม่ต้องประชาชนผมเนี่ยแหละมาแจ้ง
ไอ้นี่ไง มันบอกว่าคุณ
ผมใส่บินผิด
ใส่บินผิด
แล้วทำยังไงอะเนี่ยตอนเนี้ยเขาบอกให้มาแจ้งตำรวจเนี่ย
ไม่รู้อ่ะผมใส่ผิดนะครับ
ตำรวจ ตำรวจลบไม่ได้ด้วย
งั้นก็ต้องไปแจ้งนายกแล้วแหละ
ตำรวจลบบินไม่ได้นะ
นายกเขาให้มาติดต่อตำรวจเนี่ยมาทำคดีเนี่ยมาฟ้องศาลอะไรไม่รู้เนี่ย
งั้นก็ต้องขึ้นศาลแล้วแหละ งั้นมึงคุยกับคนขายประกันกูก่อนไหม
มีแต่ศาลพระภูมิอะ
คนไหนครับ
ไอบอลอะไปไหนแล้วอะไอบอลอะ
คนไหน
เลือนมานี่หน่อยเลือน
ครับไปครับ
ครับสวัสดี
มันติดบิน
อะไรเหรอ
ครับสวัสดีครับคุณ
12 ล้าน
แม่งแต่งตัวเหมือนกันว่า
ผม พี่บอลครับพี่ผมติดบิล 12กูจ่ายทำเฮียกูมีตังค์อยู่5ให้กูจ่าย12
12 ล้านไม่จ่ายเองอ่ะ
ล้านมึงบ้าปะเนี่ยไอบอล
ไม่จ่ายเองอะครับมันใช่หน้าที่ไหมเนี่ยไปดีกว่าครับลุงอย่าไปสนใจเลยไอ้พวกเนี้ยพวก
อันนี้
คน
ขอทานนะ
ไอปัญญาอ่อนมึงดูมึงนี่นะนี่ตะแก่ใส่กูนี่ไอบอล
ไปแล้วเออมึงก็ไปจ่ายเองละมันอยู่กับมึงนี่
แล้วลุงไปใส่
ผมมานานมาแล้วครับลุงปล่อยปล่อยไปครับพวกนี้มันปัญหาของเขาอะ
มึงต้องไปที่ก่อนเหลือสภาพ กูไม่รู้ว่าเลขอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันเรียกกันมึงหาไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอ
ลุงสาวครับลุงสาวมาครับลุง ลุงสาวลุง
อะไร
สาวมาครับเนี่ยเห็นไหม
ไอ้เรื่องที่ต้องการอะไรอ่ะ
โดยเฟซช่วยด้วยลุง
กูชุดหมอนี่ไงกูชุดหมอ ใครอยากเห็นทักมาเอาง่ายๆกูไม่รู้ว่าใครอยากเห็นมึงอะเจสตาร์บอยมึงฟังจากปากพี่นะ มันขายไหมกูซื้อ กูไม่สนหรอกว่ามันจะยังไงอะราคากูรู้ว่ามันจะมีหรือไม่มีมันขายไหมไอ้เหี้ย แค่นั้นแหละ กูซื้อ
มาแล้วลุง
ชุดเหี้ยชุดหมอยอน
หมอไอ้ลุงเนี่ยหมอผีไอ้ลุง ได้ลุงนี่แหละหมอที่ดีที่สุดอ่ะ
งั้นมึงไปคุยกับ เหี้ย มึงมีโทรศัพท์ปะ
ผมมีครับลุงผมมี
เอามาหน่อย
ผมคิดว่าจะให้เบอร์แม่งขอโทรศัพท์อีก
โทรศัพท์กูโดนยึดนะมึงก็ไปซื้อก็ได้
แต่ฮาครับลุง แล้วตอนนี้ BBC เขาเป็นอะไรบ้างลุงแข่งโป๊กเลยป่ะ
แข็งแข็งแข็งจัดเลย กู มึงอยู่ไหน